คอมเมนต์เข้ามากันเยอะจริงๆครับว่าอยากให้พี่บำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดำเนินการเกี่ยวกับรถชาวกัมพูชาที่เข้ามารับจ้าง หรือว่ามันเป็นแท็กซี่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง หรือว่าพื้นที่จังหวัดอื่นๆนะครับที่ถูกมองว่าคนไทยหรือว่าเจ้าของประเทศได้รับผลกระทบจากการที่ชาวกัมพูชาได้นำรถเข้ามารับจ้าง
ตรงหน้าประชัด ลง
วันนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์สถานีตำรวจภูธรกาบเชิงกองกำลังสุรนรีด่านศุลกากรช่องจอมตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการแล้วครับ
ชาวกัมพูชาที่ความประสงค์จะเดินทางเข้ามาเพื่อกิจธุระท่องเที่ยวหรือมาหาหมอในจังหวัดสุรินทร์ครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์ก็มาดำเนินการ ประชาสัมพันธ์ตามแผนที่ได้กำหนดกันไว้ในประเด็นการรถส่วนบุคคลรับจ้างในประเทศไทยนะครับ ประเด็นก็คือ ให้ ผู้ที่เดินทางนะครับชาวกัมพูชาที่ประสงค์จะเดินทางเข้ามาในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อมาถึง ด่านทำพิธีการศุลกากรและตม.เรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านเดินทางโดยรถ โดยสาร สาธารณะที่เราจัดไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่ ฉวยโอกาสชาวกัมพูชานำรถส่วนบุคคล มารับจ้าง อันเป็นการทำผิดกฎหมายในประเทศไทยซึ่งมีโทษปรับ ไม่เกิน 2,000 บาท แต่ถ้าหากนำมารับจ้างเป็นประจำในลักษณะของทำทาง อันนี้โทษตามกฎหมายขนส่งสูงสุดทั้งโทษจำทั้งโทษ ปรับนะครับก็จึงจะมาประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ที่เข้ามาในประเทศไทยและผู้ที่ฉวยโอกาสนำรถส่วนบุคคล มารับจ้างให้หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นนะครับ ในแผนขั้นต่อไปก็คือดำเนินการจับนะครับและก็ลงโทษตามกฎหมายของพี่น้องชาวกัมพูชาที่ เดินทางเข้ามาในประเทศไทย จะไปในเมืองก็ขอให้ใช้รถโดยสารประจำทาง หรือจะไปตลาดก็ใช้รถ จักรยานยนต์รับจ้าง ตามกฎหมายไทยนะครับ ตำรวจแล้วก็ศุลกากรหรือตม.ทางนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่กันเข้มแข็งอยู่แล้วแต่มีกลุ่มผู้ฉวยโอกาสกระทำแบบนี้เราจึงต้องลงมาบังคับใช้กฎหมายครับ
หมดคนไหน
29
ประเภทดี
ตัวนี้เป็นเครื่องมือสแกนอะไรครับ
อ๋อเป็นQR code ครับจะบอก ว่าใบขับขี่ประเภทเนี้ย ประเภทอะไร
อ๋อ สแกนของเขาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของเป็นมันเป็นระบบสากลเหรอครับ
อ่า เนี่ยครับประมาณเนี้ยครับว่าแต่ละประเภทนะครับมี
อ๋อ อืม
รถอะไรบ้าง
อืม อ๋อ
แต่ว่าพาสปอร์ตคนขับ
ตรงไหมครับเคสที่ตรงไหม
ตรงตรงครับตรงครับ
สภ.กาบเชิงก็มีโอกาสได้มาร่วมประชาสัมพันธ์ กับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะรถที่นำชาวกัมพูชาเข้ามาสู่ชั้นใน ของจังหวัดสุรินทร์ ตรงนี้นะครับ วันนี้ท่านขนส่งก็มาด้วยตัวเอง ท่านมาประชาสัมพันธ์ การที่รถของฝั่งกัมพูชา จะนำผู้โดยสารเข้ามาในฝั่งตอนไหนก็จะไปทำภารกิจใดก็แล้วแต่นะครับต้องให้ถูกต้อง นะครับซึ่งวันนี้โดยทีมงานทั้งมีทั้งตม.ทหาร นะครับ ศุลกากร หลายภาคส่วนมาร่วมบูรณาการด้วยกันวันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วต่อไปก็จะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดซึ่งในส่วนของตำรวจเราก็ได้มาร่วม กับขนส่งแล้วก็ยังมีการไปประชาสัมพันธ์ต่อกับ ท่ารถสุรินทร์ช่องจอมซึ่งตรงเนี้ยหลังจากที่ ชาวกัมพูชา จะใช้บริการรถตู้เป็นส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องไปเน้นกับ ท่ารถว่า อย่าไปฉวยโอกาสขึ้นโดยสารกับชาว กัมพูชา ต้องให้บริการเช่นเดียวกันกับคนไทยตรงนี้เราไปเน้นนะครับหากมีข้อร้องเรียนต่างๆก็จะต้องแจ้งทางขนส่งให้ดำเนินการมีมาตรการที่เด็ดขาดต่อไป ต้องขอความร่วมมือผู้ที่จะเข้าประเทศไทยให้มีเอกสารครบถ้วนถูกต้องเป็นการง่ายต่อเจ้าหน้าที่ที่จะตรวจสอบ
วันนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์เองเราก็ได้ทำป้ายประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของ การให้ความรู้กับชาวกัมพูชานะครับที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางมาในจังหวัดสุรินทร์นะครับให้เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางก็คือสายสุรินทร์ช่องจอมนะครับที่จะเดินทางจาก ช่องจอมเนี่ยเข้าไปที่ตัวเมืองสุรินทร์นะครับแล้วก็รถโดยสารไม่ประจำทางนะครับคือถ้าชาวกัมพูชานะครับอยากสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับมีรถรับส่งที่ ส่งได้ทุกที่ทุกสถานที่ในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีรถประเภทเรียกว่ารถโดยสารไม่ประจำทางให้เช่าเหมานะครับอันนี้ก็ วิ่งได้ทั่วในจังหวัดสุรินทร์ทุกที่ไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลไปตลาดนะครับบิ๊กซีแมคโครโลตัสโรบินสันไปได้หมดนะครับในเรื่องของรถโดยสารไม่ประจำทางแต่ถ้าในระยะทางใกล้ๆนะครับอย่างชาวกัมพูชาอาจจะ ต้องการค่าโดยสารน้อยๆนะครับก็มีบริการของรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับจากปากทางช่องจอมเนี่ยไปที่ตลาดข้างล่างนะครับอันนี้ก็ค่าโดยสารไม่แพงนะครับนี่ก็เป็นประเภทรถโดยสารที่เราจัดเตรียมไว้ในจังหวัดสุรินทร์ของเราครับ
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้ขับขี่ชาวกัมพูชาที่นำรถยนต์ของตัวเองเข้ามาใช้ในท้องถนนของประเทศไทยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งใน step ต่อไปนะครับก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในการตรวจการจับกุมดำเนินคดี นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้ 1 พฤษภาคม 2568 มีความคืบหน้าเป็นประการใดก็จะได้นำมาสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบกันต่อไปทางช่องทางนี้ แล้วก็ทางช่องทาง YouTube ของหน่วยงานนะครับฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยรับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ